คุณหมอบอกไม่ให้เครียดค่ะสะบัดต่อไม่รอแล้วนะเริ่ม
ก็จากที่เพื่อนๆเห็นกันไปตอนต้นคลิปแล้วนะคะก็ซึ่งแน่นอนค่ะก็วันนี้อ้อมก็จะมาแต่งหน้าเป็นแม่สิตางบัวทองนะคะก็แน่นอนว่าต้องไม่มีใครที่ไม่รู้จักแม่เนาะก็เดี๋ยวขั้นตอนการแต่งหน้านั้นจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันได้เลยนะคะว่าอ้อมจะแต่งออกมาเป็นยังไงเนาะโอเคไปดูกันได้เลยค่ะ ค่ะก็ขั้นตอนแรกเราก็ลงครีมบำรุงผิวอะไรให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมา ลงตัวเป็นพวกรองพื้นกันนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาลงรองพื้นกันเลยนะคะก็ วันนี้อ้อมจะลงให้แบบว่าค่อนข้างหน้าขาวนิดนึงนะคะซึ่งแม่สีตางบัวทองเนี่ย เวลาที่เราเห็นใช่ไหมคะหน้าแกก็ออกจะแบบว่าขาวๆนิดนึงใช่ไหมคะเวลาแต่งหน้าเนาะก็เดี๋ยว เรามาลงกันเลยนะคะ ก็เราก็จะมาแต่งเป็นแม่สีตางบัวทองในเวอร์ชั่นผมผมสั้นละกันนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะใช้แป้งฝุ่นนิดนึงนะคะ ให้หน้ามันไม่มันนะคะแล้วก็ให้มันขาวขึ้นนิดนึงด้วยนะคะก็ใช้แป้งฝุ่นนะคะ ก็น่าจะขาวพอแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะมาต่อกันด้วย การเขียนคิ้วนะคะ ก็จะทำให้มันตรงๆหน่อยนะคะก็เดี๋ยวมาดูก่อน อ่ะโอเคเราก็ได้คิ้วแล้วนะคะแล้วก็ แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะมาทำตรง ดั้งนะคะที่เป็น ไฮไลท์เนาะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ ตรงนี้ก็ค่อนข้างเยอะๆหน่อยนะคะ นี่นะคะก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ เราก็จะมาต่อกันตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะใช้พวก อายไลเนอร์นะคะ หรือว่าอะไรก็ได้ที่มันเป็นสีดำๆตรงนี้ เดี๋ยวขอดูกระจกก่อน ยัง ยังไม่ได้เนาะ เอาอีก อืม โอเค ก็ ต่อไปเราก็จะมา ทาตาตรงนี้ให้มัน ให้ตรงเปลือกตาค่อนข้างขาวนิดนึงเนาะ แล้วก็เราจะมากรีดตานะคะ กรีดตา แล้วก็แม่สิตางแกจะมีเบ้าตาที่แบบลึกๆหน่อยใช่ไหมคะ เดี๋ยว เบ้าตาลึกๆ เราก็จะมาเขียนกัน เห็นไหมเนี่ย เอาสีขาวทาตานิดนึง ระหว่าง ช่วงที่เราเขียนตรงกลางตานะคะ เสร็จแล้วมาถึงขั้นตอน ตรงหน้านะ เอ่อแม่สิตางแกจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ ตรงร่องจมูกใช่ไหมที่เป็นยาวๆตรงเนี้ย เราก็จะทากันก่อน เล็งก่อนนะว่าเอาตรงไหนดี แล้วก็ จะมี เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ พวงแก้มเหรอ เราก็วาดไปเลยให้มันเป็นลูกๆไปเลย อ่าเดี๋ยวเราก็จะมาเบนกันทีหลังนะคะ เราก็ใช้ไฮไลท์ ปัดตรงที่ว่างๆนิดนึงนะคะ มันจะได้เห็นแบบ ไอ้ตรง พวงแก้มที่เราทาไว้ชัดๆเนาะ จะได้ประมาณนี้ แล้วก็ เดี๋ยวเรา จะมาทาปากกันนะคะ สีแดงแล้วกัน นี่ค่ะทุกคนก็เสร็จแล้วนะคะ แต่งหน้าเป็นแม่สีตาง พอได้ไหมอ่ะ <laughs> เพื่อนๆว่าพอได้ไหมคะ ก็ถ้ามีแบบ ถ้ามี hairpiece ยาวๆผมยาวๆนี่เอาว่าก็น่าจะได้อยู่นะคะ ก็น่าจะได้อยู่นะ ก็เสร็จแล้ว <laughs> ลุคแม่สีตางบัวทองเวอร์ชันผมสั้นของอ้อมเองนะคะ ก็ เพื่อนๆคิดว่ายังไงคะ ได้ไหม หยุด ค่ะทุกคนก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับลุคแม่สีตางบัวทองนะคะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้อ้อมด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวอ้อมจะทำคลิปใหม่ๆมาให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูกันนะคะ ส่วนวันนี้ก็เดี๋ยวขอลาไปก่อนนะคะ ทุกคนโอเคค่ะ บ๊ายบาย